จ้า พามาเบิ่งความสวยงามของบ้านเมืองเขาเด้อจ้ะเนาะ มันสวยงามอีหลีเลยจ้ะพี่น้อง บ้านเมืองเขามันสะอาดสะอ้านจ้ะ เบิ่งน้ำก็ใสใสเลย เด้อจ้ะ เดี๋ยวถ่ายเก็บภาพสวยๆ ไปฝากเบิ่งจ้ะ สวยงามอีหลี น้ำตกลงมาน่ะเนาะ ตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งแล้วเด้อจ้ะ แดดก็ยังอยู่สูงอยู่เลยนะจ๊ะเนาะ น้ำใสใส เบิ่ง พากะมา พามาเบิ่ง แฟนพามาเบิ่งค่ะ เพิ่นกำลังเฮ็ดงานแล้ว งานอยู่บ้านมันหลายเนาะ เพิ่นก็เลยพามาย่างเบิ่งความสวยงามของบ้านเมืองเขาจ้ะ สะอาดสะอ้าน น่าอยู่ บ้านนี่เสียอย่างเดียวแต่มันหนาวแค่นั้นแหละจ้ะ ที่พาบ่ค่อยมัก หน้าหนาวมาหนาวแฮง แล้วก็มืดเร็วนำจ้ะ
แค่ช่วงเดือนอันนี้ซื่อๆ ได้นี่ ช่วงเดือนพฤษภานะ ถ้ามิถุนากรกฎางามกว่านี้อีกจ้ะ เบิ่ง เบิ่งจ้ะ บ้านเมืองเขา โอ้ย เหลือใจค่ะพี่น้องเอ้ย พาน่ะ แต่ก่อนพาก็มาบ่อยอยู่ แต่พาบ่ค่อยได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปอิหยังแบบนี้เนาะ พาก็ได้แนมได้เห็น ได้เก็บไว้เป็นอันเนี้ยค่ะ เบิ่งติละจ้ะ เบิ่ง โอ้ย สวยงามอีหลีเลยเนาะ พามาเบิ่งจ้ะพี่น้อง ให้เบิ่งเนาะนี่ว่าบ้านเมืองเขาบ่คือบ้านเมืองเฮาเลย เบิ่งติละ อีหยังนี่ก็บ่ฮู้ โอ้ย อากาศ very beautiful.
Yes, yes. You can go.
เบิ่งเด้อจ้ะ สะอาดสะอ้านน่าอยู่นะจ๊ะเนาะ เฮามาเก็บภาพเก็บบรรยากาศให้เบิ่ง
เบิ่งจ้ะ ว่ามันสวยส่ำใด ที่พาย่างมาเมื่อกี้เนาะ เบิ่งเด้อจ้ะ ต้นไม้ใหญ่แฮงเนี่ย อันเนี้ยตึกเนี่ย 100 กว่าปีจ้ะ เกือบ 200 ปีแล้ว แต่ก็ยังดูดีอยู่ อากาศก็ดีสุดๆ เลยจ้ะ บรรยากาศก็ดี โอ้ย จ้ะ เบิ่ง เบิ่งผู้บ่าวพากันย่างเอา ย่างเอา ก็บ่ได้สนใจเมียเลย บ่ได้สนใจผู้สาวเลย ผู้สาวแฮ่งขาสั้น เบิ่งจ้ะ สะอาดสะอ้าน น่าอยู่ น่าเซาค่ะ
ไปจ้ะ ไปต่อ เบิ่งเด้อจ้ะ ประชากรของประเทศฟินแลนด์มีอยู่ 5 ล้านคนจ้ะ แต่ความใหญ่ของประเทศนี่ส่ำกันกับเมืองไทยเลย พอๆ กันจ้ะ อาจสิเหลื่อมล้ำกันหน่อยหนึ่ง แต่ว่าเมืองไทยน่ะมีประชากรอยู่ 60 กว่าล้านคนเนาะ บ่แม่นสิ 70 แล้วบ่ปานนี้นะจ๊ะ ประติมากรรมอิหยังก่อนนี่ พาก็สิถ่ายให้เบิ่งหลากหลายเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายให้เบิ่งหลายมุม เบิ่ง ต้นไม้เขามีต้นใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง จั่งใดเขาจั่งตัดหญ้าได้แบบสะอาดสะอ้านโล่งเตียนขนาดนี้ก็บ่ฮู้เด้อ เขาดูแลดีอีหลีจ้ะ เขาดูแลดีอีหลี ยอมรับเลย สมอเรือบ่นี่ เออ สมอเรืออีหลีจ้ะ What you say? Finnish language. You say me sometime when we see boat, big boat.
I say Ankuri.
Ankuri, yes, I remember. เบิ่งต้นไม้เขาเด็กน้อย โอ้ย พี่น้อง
เบิ่งจ้ะ โอ้ย เหมือนในเทพนิยายเนาะ ต้นไม้แหม โอ้ย ตาย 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 บ่น่าเชื่อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งจ้ะ ไปเบิ่งสวนแอปเปิลจ้ะ แต่ว่ามันมีแต่ต้นมันเด้อจ้ะ เพราะว่าใบมันบ่ทันได้ออกเนาะจ้ะเนาะ มันกำลังเบิดหนาวจ้ะ มันยังอยู่ในช่วงสปริงอยู่ บ่ทันเข้าซัมเมอร์ดีปานใดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ สวนแอปเปิลเนาะจ้ะเนาะ อย่างใหญ่เลยจ้ะ ใหญ่แฮง อันนี้มีต้นแอปเปิลเด้อจ้ะ ที่บ่มีใบ นี่ใบมันกำลังออกหน่อยๆ เนี่ยจ้ะ มันเจอแดด <coughs> หิมะกำลังเบิดเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ใหญ่แฮงค่ะ <coughs> มาย่างเล่นได้ มาอันนี้ได้จ้ะ อยู่นี่ มันอาจจะย้อนแสงแหน่เด้อจ้ะ จักหน่อย เนี่ย สวยงามอีหลีเด้อ บ้านเขา บ้านเมืองเขา สะอาดสะอ้าน เป็นตาอยู่ตาเซา เนี่ยค่ะ ต้นแอปเปิล โอเมนะ จ้ะ ต้นแอปเปิลเด้อจ้ะพี่น้อง นี่มันกำลังออกใบ อันฟินแลนด์เขาเอิ้นโอเมนะ แอปเปิลจ้ะ เบิ่ง เห็นบ่จ้ะ นี่จ้ะ กำลังออกใบ เบิ่งบ้านพี่น้อง คนฟินนี่ เขาสิเป็นคนที่แบบว่ารักสะอาดจ้ะ มีความเป็นส่วนตัวสูง เบิ่งติล่ะ สะอาดส่ำใด มันสิเห็นดีบ่ดอกพี่น้องเอ้ย พาก็สิถ่ายไปก่อนจ้ะ ถ่ายให้เบิ่งก่อน มีโอกาสก็สิมาถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ จ้ะ เบิ่งติล่ะจ้ะ นี่แหละ พาจึงมักแฮง พามักแฮง ซัมเมอร์ มักแต่ซัมเมอร์จ้ะ ถ้าวินเตอร์บ่มักเลย หนาว หนักท้องซุมื้อเลย เบิ่งจ้ะ เขาเฮ็ดได้จั่งใด เอ้า เขาจั่งใดจั่งแบบว่า คิดได้อะเนาะ แค่แบบ แค่ออฟฟิศออฟฟิศหนึ่งจั่งซี้อะจ้ะ เนาะ เบิ่ง แฟนมาย่างให้เบิ่ง Hey baby. <laughs> โอ้ย มืดหลาย เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวพาให้เบิ่งไกลๆ เด้อ พาสิซูม ซูมได้บ่ ได้ นั่น นะจ๊ะ สุดยอดบ่พี่น้อง กล้องมือพามันก็บ่ค่อยนิ่งอะจ้ะ เบิ่งดูจ้ะ พาพยายามมือนิ่งที่สุดละ จะให้เบิ่งคักๆ อะจ้ะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก ปู้นแฟนพาอยู่ปู้น จ้ะ เห็นบ่ ความสวยงาม คลิปนี้อาจสิยาวแหน่เด้อจ้า กะเบิ่งเพลินๆ ไปเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเพลินๆ ไปความสวยงามของบ้านเขาพุ้น โฟกัสที่ปราสาทนะคะ <laughs> โฟกัสที่ปราสาทนะคะ เห็นไหมคะ นู่นค่ะ เห็นไหมจ๊ะ นี่ พุ้นค่ะ ปราสาทก็จะมี ไม่มีเจ้าชายนะคะ แต่มีแต่อสุรกายค่ะ <laughs> กับคนแคระค่ะ โอเค we can go.
No dog. จักสิว่าจั่งใด เบิ่งจ้า บ้านเมืองเขาบ่ได้เฮ็ดนาคือบ้านเฮาเด้อจ้ะ นี่ มันเป็น เขาสิเฮ็ดอันนั้นจ้ะ เฮ็ดมันฝรั่งเนาะ เขาขุดร่องไว้แล้ว เห็นบ่ เขาขุดร่องไว้แล้วจ้ะ นี่ เบิ่งจ้ะ ไปฮอดพู้น ไกลสุดลูกหูลูกตาจ้ะ เออ เพราะว่าบ้านนี้เมืองนี้เขากินอันนั้นเนาะจ้ะเนาะ เขากินมันฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ แทนข้าวจั่งซี้นะ นั่นล่ะค่ะ เบิ่งเอาเด้อจ้ะ ความงาม งามซะจนบ่ฮู้ว่าสิบรรยายว่าจั่งใดเลยจ้ะ บ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อเนาะ เบิ่งต้นไม้ต้นใหญ่ขนาดใด โอ้ ขนาดแฟนพาโตใหญ่นี่ยังโตน้อยไปถนัดตาเลยจ้ะ เบิ่งเอาจ้ะ งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย 2 ทุ่มแล้วจ้ะตอนนี้ <laughs> 2 ทุ่ม เบิ่งแดดเด้อ พู้น พู้นจ้ะ ถ้าซัมเมอร์อีหลีน่ะ เที่ยงวันเที่ยงคืนเลยจ้ะ ซัมเมอร์อีหลีนี่ แดดน่ะ เที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลย บ่มีแบบ แดดบ่มีบด บ่มีตกดินน่ะ ตะวันบ่ตกดินเลยจ้ะ มันสิงามส่ำใดพี่น้อง เกือบย่างเข้าไปในบ้านเขาเลยหม่องหนึ่ง จำหม่องจอดรถบ่ได้ มันกว้างมันใหญ่หลาย เบิ่งจ้ะ เบิ่งทางพุ้นเด้อจ้ะ พู้นเห็นบ่ สวยงามเนาะ จะให้เบิ่งทางนี้อีกเด้อจ้ะ แฟนพาคือสิรำคาญ แต่สร้างบ่งึด กลับกันแล้วจ้ะ เดี๋ยวไอ้พาสิพาไปเบิ่งความงามหม่องใดก็ติดตามชมคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ